You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
สวัสดีครับพบกับไอซ์นะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันใน 2 ประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือเรื่องของ KTC ที่มีการเข้าซื้อกิจการนะครับประเด็นที่
ครับ
2 ก็คือเขาใช้คำว่ามหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้ <laughs> นะครับจะเริ่มตั้งแต่วันวาเลนไทน์ถึงวันสงกรานต์
อืม
นะครับ 14 กุมภาถึง 14 เมษายน
โอเค
2 เดือนนะครับ2เรื่องนี้เรามีมุมมองอย่างไรอ่ะเอา KTC ก่อนเลยครับ
ครับ โอเคก็เมื่อวาน KTC ก็ประกาศ ว่าเขาจะลงทุนนะครับไปซื้อหุ้นจำนวน 75% นะครับของบริษัทที่ชื่อว่ากรุงไทยลิสซิ่งนะครับบริษัทกรุงไทยลิสซิ่งเนี่ยเป็นบริษัทลูก
อืม อืม
ที่ KTB ถือหุ้นอยู่ 100% นะครับก็ซื้อหุ้นจาก
ครับ
KTB มา 75% นะครับตรงนี้เนี่ย หลักๆเนี่ย KTC เองเนี่ยต้องการที่จะขยายธุรกิจไปสู่ธุรกิจที่มีสินเชื่อแบบมีหลักประกัน
อืม
นะครับแต่เดิมเนี่ย KTC ทำแต่บัตรเครดิตกับ Personal Loan นะครับก็ไม่มีหลักประกันก็ต้องการจะขยายพอร์ตหรือว่า diversify พอร์ตไปหาสินเชื่อที่มีหลักประกันบ้างนะครับจะเห็นว่าปีที่แล้วก็เริ่มทำตัวสินเชื่อพี่เบิ้มนะครับที่เป็นตัว
อืม
จำนำทะเบียนก็มีหลักประกัน
ครับ
รอบนี้มาทำสินเชื่อเช่าซื้อบ้าง Hire Purchase นะครับ
อืม
ส่วนที่2ก็คือต้องการต่อยอดก็คือเพิ่มฐานลูกค้าที่เป็นที่อยู่ในกลุ่มของตัวกรุงไทยลิสซิ่งเนี่ย
ครับ
เพื่ออนาคตอาจจะได้ทำเป็น business opportunity ใหม่ๆเช่น loan สำหรับ SME
อืม
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็โดยดีลเนี่ย KTC ตกลงจะซื้อนะครับในราคา987ล้านบาทไม่เกินนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องทำ
อืม
due diligence ก่อน นะครับก็คิดเป็นต่อหุ้นเนี่ย 13.5.15 บาทต่อหุ้นนะครับก็ซื้อ75ล้านหุ้นพอดีเลยเพราะว่าตัวกรุงไทยลิสซิ่งเนี่ยมี100ล้านหุ้นทั้งหมดนะครับ
ครับ
ถ้าดู ในมุมมองของเราเนี่ยเราคิดว่าดีลนี้จริงๆตอนนี้ยังมอง neutral อยู่นะคือมองกลางๆไม่ได้บวกไม่ได้ลบไม่ได้ตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่าราคาซื้อโอเคสวยเหมาะสมนะครับเพราะว่า
อืม ครับ
ถ้าผมคิดเป็น price to book เนี่ยประมาณสัก 1.04 เท่า price to book นะครับบน ROE ของตัวกรุงไทย Leasing ประมาณ 16% ดังนั้นก็ถือว่าซื้อได้ราคาดี
อืม
นะครับเพราะว่า ROE 16% ปกติหุ้นในตลาดก็เทรดกันเกิน 1 เท่า book
ครับ
นะครับอันนี้ก็ซื้อได้ราคาดีพอสมควรนะครับแต่ว่า contribution ต่อ earning เนี่ยหรือว่ากำไรที่จะได้จากดีลนี้เนี่ยถ้าไปย้อนดูนะครับตัวกรุงไทย Leasing เนี่ยปี 2019 มีกำไรอยู่300 ล้าน
อืม
ปี 2020 เจอโควิดกำไรลดลงมาเหลือ170 ล้านนะครับถ้าเทค
ครับ
75% คูณเข้าไปสมมุติว่าในปีนี้กับปีหน้ายังไม่ได้มี พัฒนาการอย่างมีนัยสำคัญนะครับกำไรที่จะเข้ามาเนี่ยมันจะคิดเป็นแค่ 2-4% ของกำไรของ KTC ที่เราประเมินไว้เท่านั้นเองนะครับดังนั้นก็ตรงนี้ไม่ได้มีนัยยะมาก
อืม
กับตัวกำไรนะครับกับ2ก็คือว่าการ expand ของ KTC รอบนี้ก็คือเป็นการขยายธุรกิจไปสู่ธุรกิจที่ ROE ต่ำกว่าเดิมนะ
ครับ
ไม่ได้เป็นการทำแล้ว ROE น่าจะเพิ่มขึ้น
อืม
นะครับเพราะว่าแต่เดิมธุรกิจบัตรเครดิตกับ personal loan เนี่ย ROE อยู่สัก 25-30%
25 ครับ
นะครับ ธุรกิจเช่าซื้อเนี่ยไปดูอย่าง Tisco ก็ได้อยู่อย่าง KKP ก็ได้ ROE เขาเนี่ย
อืม
15-20 นะครับตัวกรุงไทย
อืม
Leasing เนี่ย ROE ปีล่าสุดอยู่ที่ 16%
ครับ
นะครับก็ไม่ต่างกันดังนั้นเนี่ยถ้า weight แล้วเนี่ย
Overall ROE อาจจะต่ำละ
โอ้ยอาจจะอยากจะลงได้ถ้าสมมุติพอร์ตตรงนี้มันขยายเร็วนะครับซึ่งก็เราก็
อืม ครับ
จริงๆไม่ใช่เรื่องผิดนะ
อืม
ใน risk profile อาจจะดีขึ้นแต่ว่าใน return อาจจะน้อยลง
ครับอ่ะถามไอซ์ในแง่ของ synergy ดีกว่า synergy ที่ไอซ์คิดว่าแบบเขาทำช็อตเนี้ยเขา move ช็อตเนี้ย
ครับ
มีประเด็นอะไรที่เราคิดว่าแบบ
จริงๆจริงๆเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าตัว ลูกค้ากลุ่มนี้จริงๆเป็นกลุ่มที่จริงๆก็
อืม
suppose ที่จะมีบัตรเครดิตบ้าง
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยคือมันทำให้เขาอาจจะบันลิงก์กันได้บ้าง
ลิงก์กัน อ่า
นะครับและเช่น ลูกหนี้ที่เป็นลูกหนี้เดิม
อืม
มีผ่อนบัตรเครดิตมีประวัติอยู่แล้วอะไรเงี้ยอยากจะซื้อรถใหม่
ครับ อ่า
คุณก็มาผ่อนกับ KTC ก็ได้
ครับ
นะครับอาจจะได้ดอกเบี้ยที่ดีหน่อยเพราะว่า KTC เรารู้อยู่แล้วนะครับหรือว่าอันนี้ในกรณีคุณเป็นหนี้เสียแล้วกัน
อืม ครับ
คุณมีทั้งบัตรเครดิตกับมีรถอยู่
อืม
นะครับคุณอาจจะ bundle หนี้กันมาแล้วก็ปรับโครงสร้างหนี้ได้นะครับก็มัน
ครับ
flexible มากขึ้นนะครับแล้วก็การทำแคมเปญต่างๆเนี่ย
อืม
กับตัวลูกค้า retail ตรงนี้อาจจะทำได้มากขึ้นนะครับอันนี้คือมุม
ครับ
synergy ที่ผมเห็นนะครับ
อืม
กับอีกมุมหนึ่งก็คือการได้ฐานลูกค้าใหม่
อืม
นะครับที่เป็นลูกค้าแบงก์เป็นลูกค้าแบงก์กรุงไทยมาก่อนนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่เคยมาเป็นลูกค้าฝั่ง
ครับ
KTC ตรงนี้มันอาจจะเพิ่มช่องให้ KTC ไปเสนอผลิตภัณฑ์ สินเชื่อส่วนบุคคลหรือว่าบัตรเครดิตให้กับลูกค้ากลุ่มนี้บ้างก็ได้นะครับเพราะว่าพอร์ตของกรุงไทย
อ่า ครับ
Leasing เนี่ยก็ไม่เล็กนะไม่น่าจะมีอยู่ประมาณ 2,500 ถึง 300 ล้านบา
อืม
ทส่งถึง 3,000 ล้านบาทนะครับ
โอเคอ่ะแล้วสุดท้ายแล้วไอซ์แนะนำยังไงดีครับ
จริงๆ KTC เนี่ยผมคิดว่าดีลนี้ก็คือไม่ได้พลิก ตัวคำแนะนำเรานะก็ในมุมผมยังมองขายอยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้แปลว่าดีลนี้ไม่ดีแต่ว่า
อืม อืม
มาจาก valuation ของ KTC เองที่ตอนนี้เทรดอยู่สัก 6-7 เท่า book
ครับ
นะครับซึ่งผมคิดว่าอยู่ใน valuation ที่แพงเกินไป
อืม
นะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับ ROE ของเขาเนี่ยที่ 25-30% เนี่ย
อืม
ถ้าดูคู่เทียบเนี่ยตัวอื่นที่ ROE ประมาณใกล้ๆกันเนี่ยเขาเทรดอยู่ก็อย่างมากก็
อืม
price to book 4-5 เท่า
ครับ
นะครับก็ไม่ได้ขึ้นไปถึงขนาดนี้ดังนั้นราคานี้ factor in หรือว่ารวม
อืม
potential ในอนาคตเช่น
อืม
สินเชื่อพี่เบิ้มอาจจะเจ๋งมากโตดีมากนะครับในอีก 3-5 ปีข้างหน้าเข้าไป
อืม ครับ
หรือว่า new business ที่ KTC บอกว่าอยากจะทำพวก digital payment
อืม
System พวกนี้อาจจะนักลงทุนอาจจะมีการ factor in เข้าไป
ครับ
นะครับดังนั้นผมคิดว่าเป็นราคาที่สะท้อนความคาดหวังในอนาคตไปพอสมควรนะครับดังนั้นก็แนะนำว่าถ้าใครยังไม่มีก็ไม่แนะนำให้ซื้อนะครับหรือว่าถ้าใครมีแล้วนะครับก็ผมคิดว่าอาจจะ
อืม อืม
take profit แล้วมาซื้อตัวคู่เทียบอย่าง AEON หรือที่ยังถูกต่ำกว่าหรือถูกกว่า
อืม
ได้นะครับ
โอเคนะครับ นั่นก็คือเป็นประเด็นแรกนะครับอ่ะเรามากันในประเด็นใหญ่
ครับ โอเคผมชอบชื่อโปรแกรมมากเลย
นะครับ ผมก็ชอบคือ นี่รู้ไหมผมแชร์กับคุณฟังคือเอาผมแชร์กับคุณฟังก่อนอ่ะไหนให้เอารูปขึ้นเลย
ครับ
เมื่อคืนเนี่ยผมก็จริงๆคือข่าวเนี้ยออกมาตั้งแต่เมื่อวานตอนบ่าย
อืม
ทางธปท.ก็มีการแถลงกัน
ครับ
นะครับแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบเหมือน movement มันยังไม่ค่อยมีชัดเจนมาก
ครับ
จนกระทั่งมันเริ่มออกไปในคือมันเมื่อวานนี้มันออกแค่ในช่องทางของธปท.
อืมครับ
ซึ่งบางทีคนอาจจะยังไม่ได้เข้าถึงมากนัก
ครับผม
แต่พอตอนกลางคืนปุ๊บเนี่ยมันออกมาในข่าวใหญ่นะครับแล้วผมก็มาเห็นข่าวนี้นะครับแล้วผมก็นั่งฟังทั้งคืนเนี่ย45
อืม
นาทีเนี่ยแล้วผมก็โทรแล้วก็มีการ
ฮะ
ถามกับไอซ์ไปนะครับแล้วเมื่อเช้าเราก็คุยกันนะครับในหลายๆมุมมองนะครับอ่ะเรามาอัปเดตกันนะครับก็คือมันมีข่าวเรื่องของมหกรรมการไกล่เกลี่ยหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกันนะอันนี้ผมเน้นคำนี้ก่อนนะ
ครับ โอเค ครับ
ที่ไม่มีหลักประกันคือตัว
ไม่มีหรอก ครับ
unsecured นะ
คือพวกบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคล
ครับส่วน secure เนี่ยไม่เกี่ยวนะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันประมาณ
นะครับ อืม
6-7 ตัวอ่ะไอซ์เริ่มเลยครับ
ครับ โอเคก็มหกรรมไก่เกลี่ยหนี้อันนี้นะครับจัดออนไลน์นะครับไม่ต้องกังวลเรื่อง
อืม
social distancing นะครับก็จะเริ่มจัดขึ้นเนี่ยในวันวาเลนไทน์นี้นะครับจนถึงวันที่14เมษายนก็คือปีใหม่ไทยนะครับ <coughs> ในนี้มีสถาบันการเงินที่เข้าร่วมทั้งหมดเนี่ย21แห่ง
ครับ
นะครับ21แห่งเนี่ยแบ่งเป็น10แห่งเนี่ยเป็นธนาคารพาณิชย์
นี่
ธนาคารพาณิชย์ก็ทุกอันแหละครับที่เรารู้จักกันนะครับก็มี K-Bank
มีทุกสีครับ
มีทุกอันที่เรารู้จักนะครับ11แห่งที่เหลือเนี่ยเป็น non bank นะครับ
เราอ่านชื่อนิดนึงไหม
non bank
คือแบงก์อะผมว่าทุกคนรู้อยู่แล้วแต่ non-bank ทุกคนว่าเฮ้ยบริษัทที่เราถืออยู่มีหรือเปล่า
ครับ โอ้ โอเคผม list มาตัวที่มันอยู่ในตลาดนะ
อ่ะมาเลยอ่ะ
มี AEON นะครับมี MTC
อืม
มีศักดิ์สยามนะครับส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นลูกของแบงก์บ้างเช่น
อืม ครับ
บัตรเครดิตกรุงศรี
อืม
นะครับซิตี้
อืม
ลิสซิ่งนะครับหรือว่าอย่าง General Card เนี่ย
อืม
ก็เข้าใจว่าผมก็เคยเจอชื่อนี้เหมือนกันนะน่าจะเป็นของแบงก์เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีแบบอย่าง
อืม ครับ
Easy Buy เราก็น่าจะเคยเห็นกัน
เราจะคุ้นๆอยู่แล้วแหละ
นะครับ
อืม
ไอล่าไอฟูเข้าใจว่าจดทะเบียนนะในตลาดหลักทรัพย์นะครับ
อืม ก็คือทั้งหมด21แห่ง
ครับมี21แห่งข้อสังเกตคือ
อืม
KTC ไม่อยู่นะสวัสด์ไม่อยู่นะครับ KTC อาจจะอยู่ใต้กรุงไทยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
อืม อืม KTB อืม
นะครับแต่สวัสด์เนี่ยยังไม่ได้ร่วมนะครับ ก็ การปรับโครงสร้างหนี้หรืออันนี้ก็คือเป็นในโดย aim หลักของธปท.ก็คือมองว่าหนี้พวกนี้เป็นหนี้ที่ดอกเบี้ยสูง
ครับ
เวลาเราผิดนัดกันแล้วเนี่ยดอกเบี้ยมันท่วมหัว
อืม
นะครับในลูกหนี้บางคนก็รู้สึกว่าไม่เป็นธรรม
อืม
หรือว่าไม่อยากจะจ่าย
อืม
ไม่ใช่แค่เพราะว่าไม่มีเงินนะ
อืม
เงินอาจจะยังพอมีอยู่บ้างแต่โหดอกเบี้ยเยอะกว่าเงินต้นอีก
ครับ
ไม่ไหวแล้วไม่จ่ายแล้วการยอมในคดีพวกนี้มันไปค้างอยู่ที่กรมบังคับคดีเยอะมาก
อืม มาก
นะครับซึ่งมันทำให้การแก้หนี้การปรับโครงสร้างหนี้หรือการคุยกันระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้เนี่ย
อืม
มันเป็นไปได้ช้า
ครับ
นะครับคนคิวหลังๆเนี่ยกว่าจะได้คุยดอกเบี้ยวิ่งขึ้นมาอีกแล้ว
อืม
นะครับดังนั้นก็เลยมีมหกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อให้ลูกหนี้มาพบเจ้าหนี้เป็นออนไลน์นะครับ
โครงการนี้อืม อืม มาเคลียร์กัน
มาเคลียร์กันไปเลยแล้วก็มีตัวกลางธปท.ดูให้มีศาลดูให้มีกรมบังคับคดีดูให้แล้วก็จัด
อืม อืม ครับ
scheme มาให้3อัน
อืม
ซึ่งผมดูแล้ว ถือว่าผมคิดว่า attractive น่าสนใจนะในมุมสำหรับคนที่เป็นหนี้เสียอยู่
อืม ครับ
นะครับผมจินตนาการถ้าผมเป็นหนี้เสียอยู่เนี่ยผมเจอเทอมแบบนี้ผมก็อยากมาคุยนะครับเล่าให้ฟังก็คือ1ก็คือว่าถ้าคุณเป็นหนี้บัตรอยู่
อา อืม
ค้างไม่เกิน3เดือนจะจ่ายได้บ้างไม่ได้บ้างกระท่อนกระแท่นนะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มกระท่อนกระแท่นเนี่ย
อืม ครับ
ให้แปลงหนี้ตรงนี้เนี่ย แต่จ่ายแต่ละเดือนจ่ายได้บ้างไม่ได้ให้แปลงเป็นหนี้ระยะยาวไปเลย
อืม
ก็คือเขาเรียกว่าเป็น term loan
ครับ
นะครับระยะเวลา4ปี
อืม
นะครับก็เอาหนี้บัตรเครดิตคุณมา 20,000 ก็หารไป48เดือนประมาณนี้นะครับดอกเบี้ย
อืม ครับ
12% มีอยู่แต่ดอกเบี้ยถูกกว่าดอกเบี้ยบัตรเครดิต
อืม
นะครับบัตรเครดิตเหลือ 16% นะครับ อันนี้คืออันที่1 นะครับอันที่2คือเป็น
ครับ
NPL แต่อยู่ฟ้องร้องกันอยู่
อืม ครับ
กำลังขึ้นศาลเดี๋ยวต้องไปนัดศาลนะครับ
อันนี้สถานะเป็น NPL
มันมี3 ส่วนมี
มี3 สถานะ
NPL ยังไม่ฟ้องก็คือเมื่อกี้ยัง
อ่าเมื่อกี้คืออันนี้
นะครับ
อ่า
มีระหว่างฟ้องแล้วก็มีฟ้องไปแล้วศาลบอกตัดฟันธงเรียบร้อยแล้วนะครับกลุ่มที่ยังไม่ฟ้องเนี่ยคือเมื่อกี้ที่บอกปรับเป็น
อ่า ครับ
term loan
อืม
นะครับฟ้องแล้วแต่ยังคุยกันอยู่ยังเดี๋ยวต้องขึ้นศาลกันอยู่ มาเคลียร์กันนะครับแล้วก็ให้จ่ายเฉพาะเงินต้นได้
อืม
ดอกเบี้ยไม่รัน
ครับ
ดอกเบี้ยแปะเอาไว้ก่อน
อืม
ถ้าจ่ายเงินต้นได้ตามกำหนดตามที่คุยกันเช่น6ปีไม่บิดพลิ้วเลย
อืม ครับ
8ปีไม่บิดพลิ้วเลย
อืม
แบงก์จะยอมยกดอกเบี้ยให้
ครับ
นะครับก็คือว่าคุณจ่ายแต่ต้นนะครับอันนี้
อืม
win-win เพราะว่า
อืม
ถ้าไม่ปรับไม่คุยกันเนี่ยแบงก์ไม่ได้เงินเพราะว่าลูกหนี้ก็ไม่อยากจ่ายต้องไปฟ้องร้องเสียค่าจ้างทนายค่าคน
อืม อืม ครับ
เสียเวลานะครับส่วนลูกหนี้ก็
อืม
win เหมือนกันก็จ่ายแต่เงินต้นก็ได้คุณยอมก็จริงๆภาพคล้ายๆเหมือนธนาคารยอม
อืม ครับ
haircut ให้นั่นแหละ
อืมคือจริงถามว่าคนจะบอกให้แบงค์ไม่ดีเหรอจริงๆไม่ใช่นะแบงค์อาจจะดีก็ได้นะเพราะบางทีคือแบบไม่ได้แบบคาดหวังแล้วอ่ะ
นะครับ ใช่ใช่ ถูกเพราะว่าส่วนใหญ่หนี้พวกนี้อาจจะเป็นหนี้ที่มันต้อง
อืม
write off ไปแล้วคือออกจาก
ใช่
balance sheet ไปแล้วแทงไปแล้วว่ามันไม่ได้ตังค์
ใช่ ใช่
นะครับก็คือคุณคิดในสภาพเนี่ยคุณเป็นคนปล่อยกู้อ่ะ
อ่า
อย่างน้อยลูกหนี้นะมันไม่น่าจะได้ตังค์นั่นแหละอย่างน้อยมาจ่ายเงินต้นคืนผมก็ยังดี
คุณแบบ เออ ยังดีเออไม่ต้องเอาดอกเบี้ยมาก็ได้เออ
ก็ยังได้เงินกลับมา ใช่เอาเงินต้นกลับมาก็ยังโอเคนะครับอันนี้คิดในภาพง่ายๆนะครับส่วนอันสุดท้ายเนี่ยคล้ายๆกันคือ
ครับ อืม
NPL ที่ศาลฟันธงมาแล้วว่าต้องจ่ายกี่บาทกี่บาทกี่บาทพร้อมดอกเบี้ยเนี่ย
อืม อืม ครับ
ภาพคล้ายๆกันเหมือนกันให้มากลับมาจ่ายเงินต้น
อืม
5 ปีถึง 10 ปีแล้วแต่คุยกันนะครับแล้วจะมีกำหนดว่าภายใน
ครับ
3 ปี
อืม
ต้องคืนเงินต้นให้ 70% 80% นะ
ครับ
ทำได้ตามนี้ดอกเบี้ยยกให้ไม่เก็บ
อืม
นะครับแล้วผมว่าเทอมตรงนี้โอเคแล้วคิดว่าน่าจะมีคนเข้าร่วมพอสมควรโดยเฉพาะลูกหนี้ที่อยู่ในข้อ
ครับ
2 กับข้อ 3 คืออยู่ระหว่างชำระคดี
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าตรงนี้มันภาระหนี้มันเยอะอะผมก็เข้าใจนะแบบเงินต้นละ100เจอดอกเบี้ยไป150อย่างเงี้ย
มันก็คิดว่าไม่ไหวแล้ว
เราก็ไม่อยากจ่ายอะ
อันนี้ก็คือแบบเอาจ่ายเงินต้นคืนก่อนดอกเบี้ยเดี๋ยวค่อยไกล่เกลี่ยกัน
ใช่ครับ ครับ
นะครับซึ่งประโยชน์ของตรงนี้ส่วนหนึ่งเลยคือต้องบอกว่าในปี 2562 เนี่ยมันมีคดีขึ้นสู่ชั้นศาลเนี่ยสูงถึง 1.9 ล้านคดี
ครับ
นะครับมันสูงถึง 1.9 ล้านคดีโดยเป็นคดีผู้บริโภคเนี่ยสูงถึง 8.3 แสนคดี
อืม
นะครับโดย 5 คดีสูงสุดเนี่ยเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลประมาณ 300,000 คดี
ครับ
บัตรเครดิตประมาณ 170,000 คดีกู้ยืมประมาณ
อืม
140,000 นะครับแล้วก็เพื่อการศึกษาแล้วก็เช่าซื้อรถยนต์นะครับแล้วครับโดยธปท.บอกว่าไอโครงการนี้
อืม อืม
นะครับไก่เกลี่ยกันเนี่ยคาดการณ์ว่าจะสามารถลดจำนวนคดีผู้บริโภคได้ถึงประมาณ 300,000 คดีหรือคิดเป็นประมาณ 1ใน 4 ของคดีที่มีการฟ้องร้องกัน
อ๋อ ครับ
นะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องเป็นตัวเลขที่ต้องเรียกว่าเป็นการคาดการณ์
ครับ
นะครับ
โอเคก็เอามาถึง implication ละกันกับตัวกลุ่ม
มาถึง implication
การเงินทั้งหมดนะครับก็เริ่มจากกลุ่มที่ดูแล้วน่าจะมีผลกระทบตรงๆก่อนก็คือกลุ่มซื้อหนี้เสียเนาะ AMC นะครับในมุมผมเนี่ยคิดว่าเป็นลบเล็กน้อย
ครับ
นะครับเพราะว่าอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่าการมหกรรมอันนี้เน้นไปที่หนี้ที่ไม่มีหลักประกัน นะครับหนี้ที่มีหลักประกันยังเหมือนเดิมนะไม่ได้มีมาตรการอะไร
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องดูลงไปรายย่อยว่า AMC ที่เรา cover อยู่มี 3 ตัวมี BAM มี JMT มีชโย
อืม
คนที่ทำหนี้ที่มีหลักประกัน คงไม่เป็นอะไร
ครับ อืม
นะครับคนที่ทำหนี้ไม่มีหลักประกันคงมีผลกระทบบ้างในระยะสั้นนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยหนึ่งคือ BAM ไม่เกี่ยว นะครับเพราะ BAM ทำแต่
อืม
Secure Loan ไม
อืม่
ได้มีผลอะไรกับตรงนี้นะครับดังนั้นอย่าไป
ครับ
punish BAM นะครับในตลาด
อืม
นะครับ สองก็คือ JMT น่าจะเห็นผลกระทบเยอะสุด
อืม
ในเชิงจิตวิทยานะครับเพราะว่า JMT เองเนี่ยเขาเน้นซื้อหนี้พวกบัตรเครดิตกับหนี้ personal loan อยู่แล้วนะครับในทางเทคนิคเนี่ยพอมีมหกรรมนี้ขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าจะทำให้ธนาคารพาณิชย์หรือว่า non bank เนี่ยที่เข้าร่วมนะครับเขา write off คือตัดหนี้พวกนี้ออกไปเป็นหนี้ศูนย์ออกไปจาก balance sheet เนี่ย
อืม
ช้าลงนะครับหนี้บางอันอาจจะกลับมาไกล่เกลี่ยกันกลับมาอยู่เป็น restructure
ครับ
กันใหม่นะครับดังนั้นเนี่ย จะทำให้ในช่วงไตรมาส 1กับไตรมาส 2 ปริมาณหนี้
อืม
ที่เป็น unsecured อาจจะออกมาในระบบน้อยลงกว่าเดิมนิดหน่อย
ครับ
นะครับเพราะว่า ลูกหนี้บางส่วนอาจจะเข้ามาตรการนี้ไปแล้ว
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ย JMT อาจจะมีผลกระทบในเชิงการซื้อหนี้ ในเชิงกำไรอาจจะยังไม่เห็นนะครับเพราะว่าตัวกำไรเนี่ยมันเกิดจากสินทรัพย์ที่ซื้อไปในปี
อืม
2 ปีก่อน
อืม
นะครับอาจจะเห็นผลเรื่องการซื้อหนี้อาจจะซื้อหนี้ได้ช้านิดหนึ่งนะครับแต่ผมเชื่อว่าก็คงไปเร่งตัวครึ่งปีหลังได้นะครับ ส่วนชโยเองเนี่ยพอร์ตเขาค่อนข้าง balance นะครับคือมีทั้ง
อืม
secure ด้วยมี unsecure ด้วย
อืม
นะครับ 50-50 นะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยชโยคิดว่าคงมีผลนิดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าดูแล้วเนี่ยจริงๆเขาสามารถเลือกได้ก็ first half หรือว่าครึ่งปีแรกก็ไปซื้อเอาหนี้ secure มาบริหารก็ได้
อืม
นะครับจริงๆ JMT ก็เริ่มทำหนี้ secure เหมือนกันนะก็ไม่รู้ว่าเขาจะปรับเบนเข็มไปซื้อ
ครับ
secure ได้มากขึ้นหรือเปล่านะครับดังนั้นรวมๆกระทบกลุ่ม
อืม
AMC เล็กน้อยนะครับแต่ภาพยาวไม่เปลี่ยนนะครับก็ยังคิดว่า
ครับ
NPL ยังล้นระบบอยู่แหละ
อืม
ยังคงมี supply ที่ออกมาเยอะกว่าปกติอยู่ในปีนี้หรือว่าปีหน้านะครับดังนั้นเนี่ยภาพยาวไม่เกี่ยวเพราะว่าโปรเจกต์นี้มีแค่3เดือนเท่านั้นเองนะครับ
อืม
ก็รวมๆของฝั่ง AMC ประมาณนี้นะครับ
ครับอ่ะ credit card
ส่วนไล่ขึ้นมาเป็น non bank คือฝั่ง leasing ฝั่งอะไรพวกนี้บ้างนะครับ
อืม
ก็อันนี้จริงๆเป็นผลบวก นะครับเพราะว่าหนี้พวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ย ถ้ามาเข้ากระบวนการชั้นศาลหรือพวกนี้บางอันอาจจะ write off ไปแล้วคือออกจาก balance sheet ไปแล้ว
ครับ
นะครับแทงเป็นค่าใช้จ่ายไปแล้วนะครับพอมีมาตรการนี้ลูกหนี้กลับมาจ่ายแค่เงินต้นจ่าย10บาทปุ๊บเนี่ย
อืม
book เป็นกำไรเลยนะ
อืม
เพราะว่าแต่เดิมก็แทงว่าขาดทุนเป็น0บาทไปแล้วนะครับดังนั้นอาจจะบวกหน่อยๆกับลูกหนี้กับเจ้าหนี้ที่เข้ามาตรการนี้
ครับ อืม
คือ AEON
อืม
MTC แล้วก็ศักดิ์สยาม
อืม
นะครับเพราะเราจะเห็นภาพก็คือหนี้ศูนย์ได้รับคืนหรือว่า bad debt recovery เนี่ยอาจจะเร่งตัวขึ้นในไตรมาส1กับไตรมาส2นี้
ครับ
นะครับจากมาตรการนี้นะครับ
อืม
คนที่ไม่ได้เข้าร่วมอาจจะไม่ได้รับ benefit ตรงๆแบบนี้นะครับแต่ว่าก็ได้ทางอ้อมในเชิงความกังวลในเรื่องหนี้เสียหรืออะไรพวกนี้ที่มันจะเป็นลูกโซ่มาเนี่ยอาจจะน้อยลงนะครับแต่ไม่ได้ตรงๆเหมือน
ครับ อืม ครับ
AEON MTC แล้วก็ศักดิ์สยามนะครับ
อืม ครับ
ภาพแบงก์เองก็เป็นภาพเดียวกัน
อืม
นะครับแบงก์ที่เข้าร่วมและมีบัตรเครดิตเยอะๆเนี่ย คุณต้องดูเบหรือกรุงศรี
อืม
ดู SCB
อืม
นะครับที่มีทำพวกบัตรพวกนี้เยอะๆนะครับ
อืม
อยู่มาสัก 5-10% ของสินเชื่อของเขานะครับก็อาจจะมีผลกระทบ
ครับ
มีได้ประโยชน์ตรงนี้บ้างเล็กน้อยแต่ว่าในมุมแบงก์อาจจะไม่ได้เห็นเป็นน้ำเป็นเนื้อเหมือนกับในมุม non-bank เพราะว่า
อืม
ธุรกิจเขาใหญ่กว่าเยอะนะครับแต่ว่าในภาพรวมอาจจะช่วยเรื่องการตั้งสำรองที่ดีขึ้นเล็กน้อยเพราะว่าลูกหนี้มันเริ่มกลับมามีการปรับโครงสร้างหนี้ได้
อืม อืม ครับ
นะครับตรงนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับแบงก์หน่อยๆอาจจะไม่ได้เยอะนะครับดังนั้นคนที่ได้เยอะคือ
อืม อืม
non bank นะครับและคนที่ดูมีผลกระทบคือ
ครับ
AMC ครับ
อืมอ่ะแล้วสวัสดิ์กับ MTC นี่ต้องบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
จริงๆเนี่ยหนี้เขาส่วนใหญ่เป็นหนี้มีหลักประกัน
อืม
นะครับก็จะเกี่ยวข้องบ้างนิดหน่อยเพราะว่าประมาณสัก
อ่า
20-25% ของพอร์ตเขาเนี่ยมันจะมีเป็น personal loan ครับคุณบอมดังนั้นเนี่ยก็ตรงกลุ่มนี้เกี่ยวข้องบ้าง
อืม อืม
แต่ไม่เต็ม
ครับ
นะครับเพราะว่าจำนำทะเบียนไม่ได้อยู่ในมหกรรมนี้
อืม อืม
นะครับ
โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยสรุป จากที่ไอซ์ได้พูดมานะครับสำหรับเรื่องของการไกล่เกลี่ยครั้งนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้เป็นเทอมยาวนะมันเกิดขึ้น2เดือนคาบเกี่ยวระหว่างวาเลนไทน์ถึงสงกรานต์
ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วก็มี3 condition นะครับก็คือหนี้ค้างบัตรเครดิตไม่เกิน3เดือนก็จะแปลงเป็น term loan 4ปีนะครับแล้วก็ NPL อยู่ระหว่างฟ้องก็จะจ่ายเงินต้นนะครับเฉพาะเงินต้นนะครับแล้วก็ NPL ที่ตัดสินแล้วก็จะผ่อนเฉพาะเงินต้น
ครับ
5-10 ปีนะครับก็เรียกง่ายๆคือ
ครับ
กลุ่มนี้นะครับในฝั่งของตัวแบงก์หรือ credit card เนี่ยก็คือมองในลักษณะที่ว่าคือเขาแบบไม่ได้คาดหวังแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมองเป็นเทอมที่ว่าเอาเงินต้นมาคืนก่อน
อืม ครับ
อันนี้ก็คือจะเป็นบวกอ่อนๆนะครับส่วนธุรกิจ
ฮะใช่ครับ
AMC นะครับก็ต้องแบ่งออกเป็น Secure กับ Non Secure ซึ่งเรื่องนี้ Secure เนี่ยที่มันมีบ้านมี Asset ค้ำเนี่ยอันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลย
ครับ
นะครับส่วนเรื่อง Unsecure ต้องบอกว่าเรามองเป็นเพียงแค่ sentiment ลบ
อืม
นะครับเพราะว่ามันจะเป็นในฝั่งของตัว supply ของหนี้ที่อาจจะออกมาน้อยลงถ้าว่าแบงก์เขาสามารถเจรจากับลูกหนี้ได้โดยตรงและทำให้ไม่เป็น NPL มากขึ้นนะครับก็เลยทำว่าบริษัทพวก
ครับ
unsecure ที่เป็น AMC เนี่ยส่วนมากเขามีการต้องไปซื้อหนี้ตรงนี้มาไงมันก็เลยเป็นการว่าหนี้อาจจะซื้อตรงนี้ได้ลดลงแต่ผมเชื่อว่ามันไม่ได้แบบลดลงเยอะขนาดนั้นน่ะ
อืม ครับ แล้วมันแค่สามเดือนนะสามหรือสองเดือน2
2เดือน
เดือนครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าภาพมันเลยค่อนข้างจำกัดคือผมเชื่อว่า
ครับ
supply ของหนี้เสียในระบบเนี่ยมันก็แค่ลดลงเล็กน้อยแต่มันไม่ได้แบบคือไม่เรียกง่ายว่า supply มันเยอะกว่า demand อยู่เยอะสำหรับธุรกิจนี้
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะดูประเด็นนี้นิดนึง
ครับ
นะครับอ่ะนั่นก็คือภาพรถอย่างนี้ RS ที่มาเล่นเก่งๆกันขึ้นมานี้โดนไหม
อ๋อ RS น่าจะทำ
Secure หรือ Unsecure
สีเขียวนะน่าจะทำสีเขียวนะ
โอเคนะครับอ่ะนั่นก็คือเป็นการอธิบายภาพรวมสำหรับใน ประเด็น กลุ่มนี้นะครับแล้วก็คุณสามารถติดตามได้นะครับในฝั่งของ
ครับ
ลิงก์เนี่ยนะคุณนะครับ เมื่อกี้ที่ผมโชว์สไลด์เนี่ยอาจจะเปิดเร็วๆนิดนึงเนี่ยคุณสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับว่านักคุณพิมพ์คำว่ามาตรการไกล่เกลี่ยหนี้สินนะครับธปท.แล้วก็เว้นต่อนะครับแล้วเขียนว่าฐานเศรษฐกิจนะครับก็จะขึ้นมาไอ้สไลด์เมื่อกี้ก็จะขึ้นมาทั้งหมดให้กับนักทุนเห็นเลยนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามได้นะครับไม่ว่าคนที่อาจจะขอไปไกล่เกลี่ยจริงๆที่ดูรายการเราอยู่หรืออาจจะคนที่เกี่ยวกับนักทุนด้วยนะครับก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับนั่นก็คือภาพรวมของกลุ่มธนาคารและก็กลุ่ม
อ๋อโอเค ครับ ฮะ ครับ
Finance ในวันนี้วันนี้ขอบคุณทางไอซ์มากครับ
ครับผม